มาดูเที่ยวต่อไปครับ เป็นหน้าที่ของปู่ตาขุนสำราญร่องน้ำสีน้ำเงินครับเจอหลานปู่ครับ หลานปู่ตาร่องน้ำสีแดงครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้เป็นเรือไม่เกินห้าใบพายครับท่านผู้ชมครับ
เอาแล้วก็เป็นน้องชาวเรือครับตอนนี้เรือออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วท่านผู้ชม
ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมถึงจะเป็นเรือเล็กแจ็คชอบซิ่งแม่ดูดีๆมีเฮออกมาแล้วไม่ธรรมดาว่ายังไงปู่ขุนสำราญพยายามขยับขยี้พยายามปีออกมาหลานก็ว่าไงหลานเบียดบี้หลานปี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 มาแล้วจ้า
เอาแล้วครับปู่ตาว่ายังไงต่างคนต่างกินต่างคนต่างทำกับหลานหลานก็ไม่ยอมหลานก็ไม่ยอมครับหลานปู่ตาก็ไม่ยอมปู่สำราญก็ไม่ยอมครับปู่ตาสำราญบอกว่าจะขู่ขี่ทูทีเบียดไปเบียดมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างตำหลานปู่ตารับผิดชอบลูกน้ำแดงเบียดหนีออกไปดิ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 ปู่สำราญปู่ตาสำราญก็ไม่ยอมขู่ขี่ทูสีเบียดกันมาเบียดกันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเปิดภายไงก็สู้กันมาฝุ่นตลบกบแม่น้ำในแม่น้ำชีแห่งนี้บอกว่าที่รอช้ามันเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลานปู่ตาขึ้นไปไหว้ไปไหว้อยู่ที่บ้านท่าสองคอนถึงจะกลับลงมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับมาถึงตรงนี้ยังดูออกบอกได้ว่าใครจะไปก็จะอยู่กับคู่ขี้สูสีดูดีหลากับตาตากับปูปูกับหลานว่าใครจะไปใครจะอยู่เริ่มใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวว่าแล้วลงน้ำสินไม่ได้ก็เริ่มเมื่อพอจะดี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 หนีออกมาจะพายกไพ่ขึ้นมันสิลม เดี๋ยวมันสิลมเอา
สุดท้ายก็
พรัว
เข้าเส้นชัย
ใช่ โอ้ยข่อยมักแต่หัวเลี้ยเนี่ยละวะ
ครับก็รอกรรมการผู้ตัดสินนะครับในรอบนี้เรือห้าฝีพายระหว่างเรือ หลานปู่ตานะครับล่องน้ำแดงพบกับปู่ตาขุนสำราญล่องน้ำน้ำเงินสำหรับหลานปู่ตานะครับหัวเรือก็คือท่านผู้ใหญ่นะครับทวีศักดิ์อ้วนมีนายท้ายเรือก็ผู้ช่วยโอ้โหไม่ธรรมดาส่วนทีมรำเรือจากนะครับปู่ตาขุนสำราญก็มาจากหมู่ที่สี่โอ้โหนายท่าเรือก็นายท้ายเรือมาจากนครพนมหัวหน้านรงค์บอกเว่าเล่าก็บ่ได้เว่าย่อก็บ่ได้เว่าภาษาเนี่ยก็ ไทยไม่บอกเวียดนาม
มาฟังการประกาศผลครับท่านผู้ชมครับ
ผลการแข่งขันเรือห้าฝีพายระหว่างปูตาขุนสำราญอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน จากหมู่ที่สี่พบกับหลานปูตาหมู่ที่หกอยู่ในร่องน้ำสีแดง ผลการตัดสินฝ่ายจัดการแข่งขันตัดสินให้หลานปูตาหมู่ที่หกอยู่ในร่องน้ำสีแดงเป็นผู้ชนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเรือทั้งสองลำด้วยนะครับ
เอา
ก็ถือว่าเที่ยวนี้ไม่มีการพลิกล็อกครับท่านผู้ชม
เอาละครับพี่
ก็ถือว่าเป็นปกติฮะ